เวลาเขาไปรถโชว์ที่ญี่ปุ่นที่อะไรก็จะซื้อขนม
เส้นขนมจีนแล้วเนี่ย
แต่แมนเคลียร์ดิ ผมไม่ไหวจะเคลียร์แล้วเนี่ย
นั่นเลย
เบรกทีสะดุดเลย
ลุงงี้ตอนมาแกล้งแบก
ผมไม่ไหวจะเคลียร์แล้วเนี่ยแต่แมนเคลียร์ดิ
เนี่ย
ไปบอกเจน่าพันนี้จะ
แกล้งเบรกหน่อยก็ดีเนาะ
สงสารไอ้เจมันเดี๋ยว
หลังบ้านน้อง
นี่ถ่ายวิดีโอใช่ไหม
เปล่า
เฮ้ยบอกมันไปบอกอีกทีตัวหา
ไม่บอกด้วย
โอ้ประชด โอ้ประชดมันไม่บอก
ระวังนะเดี๋ยวการงานบวชเต็มนะ
มีเวิร์ดบ่
เฮ้ยมอไซค์มันนะอ๋อมีรถ
มี
มันมาเบิร์ดได้เหรอ
เขาเวิร์ดได้ ไปเซเว่นซื้อมาม่าวะ
มีเบิร์ด ใครทาอะไร
เฮ้ยแก้วนี้ของ
นี่ไงพูดประชดมันบอกว่ามีโคราชหมด
แกนี่สับสนเป็นชื่อเลย
โรยกันยุง เลยทีนี้เราโล่งเลยจมูกเป็นโล่งเลย
แก้วบอก
จากไทยนัดไม่เป็นแล้วไทยนัด
เป็นวัดนี่หาย
หายเลย
เมื่อกี้ มา
ไอ้ตัง
ถ้าได้เท
มันไม่ใช่จะมามันมาแล้วมาไม่ถึง
ดีเจแล้วหรือเจดีก็ไม่รู้
มันยังไม่ถึงคลองสามเลยมันอยู่คลองสองนู่นมันอยู่ตรงคลองเพลงนู่นโทรมาแล้ว
ดีกว่าพี่พศนะวันนั้นเนี่ยพี่พศแกมาเป็นดีเจพัก
โอ้ยบ้า
พักพวกหายหมดเลย
ผมเจอพี่พศผมเจอพี่พศครั้งสุดท้ายก็งาน
มาหลายรอบแล้วจำไม่ได้
งานรู้สึกงานอุทัยฮะ ครั้งสุดท้ายผมเจอกัน
วันนั้นก็คนเข้ามาใหม่เยอะแยะพี่เรา วันนั้นอ่ะ มาจากไหนกัน
ไอ้วันที่เต็มตารางวันนั้นอ่ะ
เต็มหมดเลย
สวดยอดเลยวันนั้น
มาดูรูปมาดูรูป